ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชริดาเปคอนสาร ได้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ จะมาให้พ่อกับย่านะคะ ประดับยศให้ คนละดวงจ้ะ บีบอย่างนี้
เดี๋ยว
อ่ะคุณย่า
เอาใส่ไหนครับ
อันนี้ นี่มันจะมีสีสีอยู่ตรงนี้
สีอยู่ไหน
ไปแล้วเนี่ย
เป็นปองอยู่
แม่ <laughs> มันเป็นปองอยู่นี่ล่ะ
เอามันทำไมไม่
ได้ไหม
เดี๋ยวเอาให้
คุณย่าทำได้ไหม บีบก่อนนะจ๊ะ บีบแล้วก็เอาสุกเข้าไป
หันบ่หันบ่
ไม่ต้องหัน
ซื่อๆ
ได้ยัง
กลับแล้ว
โอเค เก่งมาก
ช่วยไหมขา
โอ้แน่
เก่งๆ เด้อ ได้เป็นเจ้าเป็นนาย เป็นเจ้าคนนายคน ร่ำรวยรวย ให้ขี่รถเก๋งแบบคันละล้าน 2 ล้านกลับบ้านเด้อ ให้ย่าได้เห็น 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 เออ
อีไม้หนู
จบแล้วครับ หางานทำเด้อบัดนี้
ได้อีหยัง
ทำงานทำให้เป็นหลักเป็นแหล่ง
ย่าบ่ได้ย่องอิหยังดอก ให้คนฟังดอก ย่าบ่รู้ว่า
สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง เจริญก้าวหน้า
รุ่งเรือง เฮ็ดอีหยังก็ให้ได้
สมความ ให้ร่ำให้รวย
ตั้งใจเฮ็ดหยัง
เป็นคนดีของสังคม ต่อไป
ไม่ต้องคุย ไม่ต้องอะไรหรอก ให้มันดีเองขึ้นมาได้ก็ได้ มันรวยขึ้นมา
เป็นทหารรั้วของชาติ
เดี๋ยวข้างหน้าก่อน
เอา
โอ้ย เข้าไปก็ไม่สูน อยากเข้านะ ไป
เอาก่อน
โมนาก็หันหน้ามาสิ
พ่อด้วย โมนาก็จะเป็นแบบพี่ไม้
โมนาก็กอด ไม้ก็กอดย่านะ
เห็นย่าหรือยัง อันอะไรอย่างนี้
โมนาก็
ตอนนี้
ให้เหมือนพี่โมนานะ โอ้ย เหมือนพี่ไม้เด้อ
ย่าด้วย ย่าด้วย ย่าด้วย
อ้าว
มันต้องได้